การจัดการรอยเท้าดิจิทัล รอยเท้าดิจิทัล คือร่องรอยการกระทำต่างๆ ที่ฝังไว้และติดตามได้ เมื่อผู้ใช้งานสื่อดิจิทัล หรืออินเทอร์เน็ตได้กระทำการใดๆ ในโลกดิจิทัล เช่น การใช้งานกล้องดิจิทัล สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ รอยเท้าดิจิทัลจะบันทึกข้อมูลของผู้ใช้งาน คือชื่อและข้อมูลส่วนตัว เช่น วันเกิด ที่อยู่ รอยเท้าดิจิทัลสามารถบอกให้ผู้อื่นทราบถึงสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสนใจ และสิ่งที่เราอยากทำ ข้อมูลบางอย่างเป็นเรื่องที่เราพอที่จะทราบว่าเราได้ทิ้งร่องรอยไว้ ในขณะที่บางอย่างเราไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าได้ถูกบันทึกไว้ รอยเท้าดิจิทัลมีอยู่ 2 ประเภท ซึ่งได้แก่ Active Digital Footprint กับ Passive Digital Footprint Active Digital Footprint รอยเท้าดิจิทัลที่ผู้ใช้งานเจตนาบันทึกไว้ในโลกออนไลน์ ตัวอย่างเช่น สิ่งที่เราพูดหรือโพสต์ลงในอีเมลหรือสื่อสังคมออนไลน์ สิ่งที่เรากดไลค์ รีทวีต หรือแชร์ รวมถึงที่ตั้งสถานที่ที่เราเคยอยู่หรือเคยไป Passive Digital Footprint รอยเท้าดิจิทัลที่ผู้ใช้งานไม่มีเจตนาที่จะบันทึกเอาไว้ในโลกออนไลน์ ตัวอย่างก็เช่น สิ่งที่เราเคยคลิกเข้าไป ประวัติการค้นหาในโลกออนไลน์ การซื้อสินค้าออนไลน์ของเรา IP address หรือการเปิดระบบ GPS รอยเท้าดิจิทัลสำคัญอย่างไร รอยเท้าดิจิทัลจะช่วยให้เราสะดวกและประหยัดเวลามากขึ้น เวลาที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปในช่องว่างของหน้าเว็บไซต์ เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่ เพราะว่ารอยเท้าดิจิทัลจะบันทึกข้อมูลของเราไว้ก่อนแล้ว รอยเท้าดิจิทัลนั้นจึงเป็นเหมือนสมุดบันทึกที่สะท้อนให้เห็นถึงกิจกรรมออนไลน์ของผู้ใช้งาน รอยเท้าดิจิทัลสามารถบอกข้อมูลเกี่ยวกับบุคลิกของผู้ใช้งานได้มากมาย เช่น รูปภาพแบบไหนที่ผู้ใช้งานกดถูกใจ และนิสัยรสนิยมต่างๆ แต่ละคนใช้รอยเท้าดิจิทัลด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป บางคนใช้รอยเท้าดิจิทัลเพื่อบ่งบอกให้คนอื่นทราบว่า ตัวเขาเองเป็นคนอย่างไร และมีรสนิยมอย่างไร ส่วนร้านค้าอาจจะใช้รอยเท้าดิจิทัลเพื่อเสนอขายสินค้าให้ผู้ใช้งานที่เพิ่งค้นหาใน Google หรือบริษัทอาจจะใช้เพื่อตรวจสอบประวัติของพนักงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทำงาน ปัญหาของรอยเท้าดิจิทัล รอยเท้าดิจิทัลอาจจะดูเหมือนไม่มีพิษภัยใดๆ แต่อย่างไรก็ตาม ร่องรอยนี้จะไม่หายไป และจะคงอยู่ตลอด และสามารถติดตามร่องรอยได้ แม้ผู้ใช้งานจะปิดเว็บไซต์ หรือออกจากบัญชีการใช้งานไปแล้ว ดังนั้นในวันข้างหน้า ร่องรอยนี้อาจส่งผลดีหรือผลเสียต่อผู้ใช้งานได้ รอยเท้าดิจิทัลยังทำให้เราสูญเสียความเป็นส่วนตัว เนื่องจากคนอื่นยังสามารถเห็นร่องรอยดิจิทัลของเราได้ หรือแกะรอยได้จาก database ที่ได้บันทึกกิจกรรมออนไลน์ของเราไว้ นอกจากนั้น บริษัทและหน่วยงานที่จัดเก็บข้อมูลของผู้ใช้งานสื่อดิจิทัล ยังหาประโยชน์จากการค้า รอยเท้าดิจิทัลของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยมอนิเตอร์รอยเท้าดิจิทัล และนำไปวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายทางการตลาด พฤติกรรมการใช้สื่อออนไลน์ และอื่น ๆ ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตจึงควรตระหนักว่ารอยเท้าดิจิทัลเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราได้ และข้อมูลเหล่านี้คนอื่นสามารถที่จะค้นหา เผยแพร่ ทำซ้ำ ขโมย และติดตามได้ เพราะร่องรอยนั้นไม่หายไปไหนในโลกไซเบอร์ ความสำคัญของรอยเท้าดิจิทัล 1. เพื่อปกป้องชื่อเสียงของผู้ใช้งาน รอยเท้าดิจิทัลสามารถสะท้อนได้ทั้งแง่บวกและแง่ลบของผู้ใช้งาน รอยเท้าดิจิทัลที่ไม่ดีคือเรื่องราวของเราบนอินเทอร์เน็ตที่เราไม่อยากให้ใครได้มาพบ เช่นกรณีกองประกวดนางงามของประเทศไทย เคยประกาศปลดผู้ชนะการประกวดที่เพิ่งได้รับรางวัลออก เนื่องจากพบภาพและข้อความที่มีลักษณะที่ไม่เหมาะสม ที่เจ้าตัวได้โพสต์ในสื่อออนไลน์ ในต่างประเทศการมีรอยเท้าดิจิทัลในแง่ลบ อาจส่งผลต่อการสมัครเข้ามหาวิทยาลัย หรือเข้าทำงานในบริษัทได้ 2. เพื่อช่วยตัดสินใจว่าควรจะจัดการข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานอย่างไร การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานสามารถจำกัดขอบเขตได้ว่าใครควรที่จะได้เห็นบ้าง หรือใครควรที่จะไม่ได้เห็น เช่น ข้อมูลด้านสุขภาพ หรือด้านการเงิน แอปพลิเคชันบางตัวที่ติดตั้งบนโทรศัพท์ ก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานได้ เช่น ภาพถ่าย เบอร์โทรศัพท์ รายชื่อผู้ติดต่อ ผู้ใช้งานควรระมัดระวังหากข้อมูลส่วนตัวนี้รั่วไหลไปยังบุคคลที่ 3 เช่น เคยพบว่าแอปทำนายชื่อ ดูดวง หาคู่ บางตัวต้องการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเกินความจำเป็น และอาจใช้ข้อมูลนั้นสวมรอยบัญชีสังคมออนไลน์ของผู้ใช้งานได้ 3. เพื่อปกป้องการสูญเสียทรัพย์สิน การขโมยข้อมูลดิจิทัลเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เหล่ามิจฉาชีพใช้ในการหลอกลวง และทำให้เหยื่อสูญเสียเงินเป็นอันมาก การโพสต์ภาพของมีค่าในบ้านของผู้ใช้งานลงสื่อสังคมออนไลน์ ก็อาจเป็นการอันตรายต่อความปลอดภัยของทรัพย์สินได้ 4. เพื่อรักษาอิสรภาพและความเป็นส่วนตัว เนื่องจากการก่อการร้ายในบางประเทศเป็นเรื่องอ่อนไหว รัฐบาลบางประเทศสอดส่องสิ่งที่ผู้ใช้งานโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลด้วยคำที่รุนแรงอาจทำให้ผู้ใช้งานถูกทางการจับตามองเป็นพิเศษ ผู้ใช้งานอาจได้รับข้อความสแปมหรือการส่งอีเมลที่มีข้อความโฆษณา โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้รับที่อาจสร้างความรำคาญจากผู้ขายสินค้าและบริการ หากแชร์ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ ในประเด็นความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่นก็เช่นกัน การเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของเด็ก หรือการโพสต์ภาพของเด็กในสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีการแชร์ตำแหน่งของที่ตั้ง อาจทำให้เด็กไม่ปลอดภัยจากผู้แสวงหาผลประโยชน์ นอกจากนั้นการโพสต์ภาพหรือคลิปที่มีผลต่อความรู้สึกและสภาพจิตใจของเด็ก อาจเข้าข่ายการละเมิดสิทธิเด็กได้